สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนโอม ลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ หลายๆท่านอาจจะติดตาม YouTube ที่บ้าน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับลุงป้า เสร็จจากธุระ คอยบอกเจ้าแล้วก็ได้ถือโอกาส พาลุงกับป้า มาผ่อนคลายที่แถวแถวทะเล มีประเด็นอยู่นะครับ อยากเล่าเป็นเรื่องตลกมากๆ ขอเล่าเป็นเรื่องสั้นๆ ขอบคุณช่องแฉยันเงาที่ทำให้เห็นพฤติกรรมของใครบางคนนะครับ ที่จู่ๆก็โผล่ขึ้นมาอยากเด่นอยากดัง ทั้งๆที่ตัวเอง ก็ เขาเรียกว่าล้มเหลวในชีวิต ถ้าจะบอกว่า หาที่หลับที่นอนไม่ได้ จากที่มีครอบครัวที่อบอุ่น เชื่อว่าครอบครัวก็ร้าวฉานแล้ว ซึ่งได้แยกกันอยู่ เพราะว่า เห็นไปเช่าบ้านอยู่แถวแถวมุกดาหาร สงสัยจะโดนภรรยาไล่ออกจากบ้าน เพราะว่ามีพฤติกรรม เป็นชู้กับเมียชาวบ้าน คิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้ เผอิญว่าความลับมันไม่มี เพราะดันไปเป็นชู้กับ คนในหมู่บ้านซะงั้น ก็เล่าให้ฟังเป็นพอสังเขป เพราะว่า เห็น คำพูดคำจาบอกว่ารู้เยอะรู้มาก น้ำลายน้ำท่วมปากพูดไม่ได้ เรื่องมีอยู่ว่า มีตะกวดอยู่ตัวหนึ่ง อวดอุตริเป็นตะกวดที่ แขวนกระดิ่ง ไม่เคยมีกระดิ่งแขวนคอ ปรากฏว่าวันหนึ่งน่ะได้มีโอกาส มีผู้ใจดีให้กระดิ่งแขวนคอมา อยากมีกระดิ่งในสังคม เวลาไปไหนก็แลบลิ้นสองแฉก ออกมาทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลทางสื่อ แบกกล้องเช้าเย็นไปนู่นไปนี่ แต่ปรากฏว่าพื้นฐานตัวเองเป็นแค่ นักถ่ายภาพ แต่ไม่ใช่สื่อ อยู่มาวันหนึ่งกลับมาเป็นสื่อ ตะกวดตัวนี้มีความ มุมานะอยากจะเป็นผู้ใหญ่ บ้านยูทูบเบอร์ FC น่าจะรู้ นะครับว่า ถ้าติดตามมาถึงบางอ้อแน่ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ พยายามอธิบายเรื่องแหวนนั้น ท่านได้แต่ใดมา แล้วแหวนนั้นท่านทำหายเมื่อไหร่ แล้วประจวบเหมาะ ที่ว่ามันมีการเก็บแหวนได้ แหวนนั้นอยู่ในที่เกิดเหตุหรือไปตกบริเวณที่เกิดเหตุ พร้อมทั้งถุงมือ ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้น ก็บังเอิญว่ามีภาพหรือมีการโพสต์ถามไปยังน้าตั้งแต่เริ่มแรก ของเรื่องนี้นะครับตั้งแต่เจ้าหน้าที่ยังรวบรวมพยานหลักฐานลงไปในพื้นที่แล้วมีข่าวว่าไปเจอแหวนและถุงมือ ซึ่งตอนแรกมีการสื่อว่า เป็นแหวนลุงพล ต่อมาเรื่องนี้มันก็เงียบ ต่อมามีการขุด น้าคนนี้ทำแหวนหายมีการพบแหวนที่เกิดเหตุแต่ทำไมอีกคนหนึ่งน่ะปรากฏว่าแหวนหายมันก็ทำให้สังคม ต้องหันมาสนใจครับว่า มันเกิดอะไรขึ้น มันเกี่ยวข้องกันไหมกับบุคคลคนนี้ ซึ่งเรื่องนี้มีการพูดถึงมาอย่างยาวนาน ยาวนานมากจนเรื่องหายเงียบไปเลย ปรากฏว่ามีการมาอธิบายขึ้นมาเฉยเลยอาจจะเป็นเพราะว่า มันมีการพูดโยงถึงเขาตลอดมา คือนานแล้วทำไมจึงมาพยายามอธิบายคำอธิบายฟังขึ้นไหม ทีนี้ ที่มีคน บอกเขาว่าทำแหวนหายทำไมเขารู้ว่าคุณทำแหวนหาย ต่อมาแหวนนั้น มันตรงกับที่คุณหายหรือไม่ ที่เขาไปเจอบริเวณที่เกิดเหตุแล้วถุงมือด้วย เรื่องแหวนก่อนแหวนนั้นน่ะเขาก็บอกว่าศาลตัดสินไปแล้ว ส่วนถุงมืออ้างว่าเป็นของเจ้าหน้าที่ซึ่งคุณก็มาบอกเล่าโยงไปว่าเรื่องนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าไม่เชื่อว่าแหวนนั้นมีเจ้าของมีการมารับสารภาพว่าเป็นของคนนั้นแล้ว นายหน้าแหลมเองน่ะบอกว่า ถ้าไม่เชื่อให้ไปถามศาล ต้องไปตามหาข่าวสารเคยปรากฏในสังคมไหม ว่าศาลตัดสินเรื่องแหวนเรื่องถุงมือไปแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube น้าชู Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ที่เรา จะมาเจอกันทั้งหมดมาเพราะเหตุใด เรามาก็เพราะว่ามีเด็กหายและเสียชีวิตบนภูเขาใช่หรือไม่ถูกไหมครับ 1. เด็กหาย 2. เสียชีวิต 3. เสียบนภูเขา นี่คือจุดเริ่มต้น ครับเราอย่าลืม เราทุกคนอย่าลืมว่าที่เรามาตามเนี่ย มาตามเพราะสาเหตุนี้ครับถ้าไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้น 1 2 3 ที่พูดมา ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวนี้จะไม่มีทั้งหมดเลย ตัวละครก็ไม่มีครับ ในข้อนี้พี่น้อง ยอมรับไหมว่า เป็นเรื่องจริงคือพวกเราตามหา ข้อที่ 1 เด็กหาย มันมีเด็กหายในหมู่บ้าน 1 คนครับ อายุประมาณ 3 ขวบ เป็นเด็กผู้หญิงหายออกไปจากหมู่บ้าน และมีการค้นหา ตามหาจนกระทั่งไปพบศพเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิต และเสียชีวิตอยู่บนภูเขา พอเสียชีวิตครับ มันก็เกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นมามากมาย จนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ อันนี้เราต้องไม่ลืมว่านี่คือหัวข้อ นี่คือความจริง นี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น เมื่อปี 2563 ทีนี้เราจะมาไล่เรียงว่า เด็กหายเมื่อไหร่ เด็กหายที่ไหน อันนี้คือ keyword ถ้าเราไม่ติดตามโดยที่เราค่อยๆตามแบบ keyword แบบนี้นะครับ มันจะบานปลาย มันทะเลาะเบาะแว้ง มันวุ่นวาย มันไม่จบไม่สิ้น เพราะบางคนก็หยิบเอามาปลายเหตุมาพูด บางคนก็หยิบเอาต้นเหตุมาพูด แต่อยู่คนละจุดกัน อยู่คนละฝั่งกัน ความคิด อยู่คนละข้างกันเลย มันจึงเข้ามาหากันไม่ได้ มันก็กลายเป็นไก่กับไข่ ใครเกิดก่อนกัน เถียงกันไม่จบ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ฝากถึงหนุ่มน้อยหน้ามน กรณีของหนุ่มน้อยหน้ามน มึงทำอะไรอยู่ มึงรู้อยู่แก่ใจ วันๆไม่ทำอะไร นั่งด่าคนโน้นคนนี้ ไอ้นี่เนี่ย เงียบดิ้น กำลังโทรหาใครอยู่ มึงโทรหาใครอยู่ กูรู้ได้ไง มึงโทรไปหาเขา มึงต้องรายงานด้วยนะ ว่ามึงน่ะก็ด่าเขาเหมือนกัน มึงด่ากูเหมือนกัน เพราะฉะนั้น มึงพูดความจริงให้หมด เพราะเหตุการณ์ที่กูออกมาเล่นมึงตอนนี้เพราะอะไร มึงอย่าพูด แต่สิ่งที่มึงโดนกระทำฝ่ายเดียว ไม่ได้รับความยุติธรรม มึงต้องแจ้งคนนั้นคนนี้ด้วยนะ วันนี้ มันโดนไปหลายช็อต เงียบไปเลย ไม่ทำคลิปลงเลย ไม่มีกระจิตกระใจ กำลังจะไปเคลียร์บัญชีอยู่ หรือไปยกเสาออก มึงไปยกเสาออกยัง ไปยกเสาออกด้วยนะ หรือว่ามันกำลังยกเสาอยู่ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ หลักฐานถ่ายไว้หมดแล้ว ได้ข่าวว่ามันโทรหาคนโน้นคนนี้ทั้งวันเลย มันกำลังดิ้นเลย มึงนี่โทรไปหาเขาทั้งวันเลยนะ มึงดิ้นอีกแล้ว มึงโทรหาเขาอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาฟังด้วยนะ กับสิ่งที่มึงทำด้วย กับสิ่งที่กูแฉมึงด้วยนะ มึงเล่าให้เขาฟังด้วยนะ มึงแก้ต่างให้เขาฟังด้วยนะ ว่าจริงครับ สิ่งที่มันพูดเป็นความจริง มันก็ไม่น่ามาว่าผมแบบนี้ด้วยนะ ดิ้นดิ้นโทรหาคนนั้นคนนี้ เรื่อยเปื่อย กูรู้ได้ไง ทำไมกูถึงรู้ล่ะ โทรหาใครทั้งวันเลย กังวลแล้ว ไม่รู้จะหาทางออกยังไง เครียด เขาบอกว่า เขาด้วยนะ ว่าผมน่ะ ไปด่าเขาก่อนครับ ร้อน รนดิ้น นั่นแหละกรรม ไทม์ไลน์ของมึงเริ่มชัดเจนแล้ว